ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้เป็นวันพระนะคะ ค่ะฤกษ์ดียามดีคุณยายวันนี้ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆวันนี้ไม่แดดไม่ร้อนนะคะ ค่ะคุณยายมีของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยค่ะ ของสวยงามของคุณยายก็ เป็นผ้าไหมมือสองวันนี้ค่ะวันนี้คุณ คุณแม่รักค่ะคุณแม่บวรลักษณ์ขึ้นผ้าไหมมือสองนะคะออกคลิปผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะหยิบยกขึ้นเลยค่ะ เป็นผ้าป้ายค่ะ ค่ะผ้าป้ายแบบนี้ค่ะ ค่ะป้ายมาแบบนี้ค่ะเอวเท่าไหร่ก็เราก็สามารถ อันนี้ได้นะคะ ค่ะเราสามารถเลื่อนตะขอได้ค่ะ ราคาหกร้อยบาทไอ ไอนี้ผ้าป้ายนะคะตัดสำเร็จนะคะ ค่ะคุณยายกลัวคุณยายลืมนะคะ ความหลงความลืมนี้คุณยายมีคนซื้อคุณยายขายไปแล้ว ค่ะ ราคาหกร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะวันนี้ขึ้นผ้ามือสองนะคะผ้าป้ายนะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ ป้ายอย่างนี้ค่ะป้ายใส่มาเลยค่ะ เรื่องรอบเอวไม่ ค่ะมัน มันเลื่อนได้นะคะนี่ค่ะเขาเย็บเข้ามาเผื่อไว้ตั้งตั้งหลายนะคะ ค่ะให้ช่างแก้ก็ได้นะคะถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ถ้านั้นก็ช่างแก้ก็ได้ค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะผ้ามือสองค่ะผ้าวันนี้ผ้ามือสองนะคะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ราคาหกร้อยบาทค่ะ ผืนนี้ก็ป้ายเหมือนกันค่ะ หมายกับคุณยายก็ไม่อยากติดออกค่ะเพราะว่าผ้าป้ายนี้มันจะโชว์ยากค่ะ นี่ผ้าป้ายแบบนี้ค่ะมันใส่ง่ายค่ะผ้าป้ายแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราเลื่อนตะขอได้นะคะรอบเอวเราเอวเล็กเอวใหญ่เราเลื่อนเราได้นะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะวันนี้คุณยายได้ผ้าไม่เยอะนะคะคุณยายได้ผ้านิดหน่อยนะคะนิดเดียวค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะผ้าป้ายนะคะ ค่ะเป็นไหมน้อยกำมือเดียวนิ่มมากค่ะ ค่ะเป็นผ้าไหมมือสองค่ะผ้าป้ายผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะรอบเอวใส่ได้ทุกรอบเอวนะคะ ค่ะเวลาคุณยาย สลัดผ้ามาแบบนี้มันเปลี่ยนสีคุณยายก็ยังงงเหมือนกันไม่รู้เป็นอะไร ค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าไหมมือสองค่ะเป็นผ้าป้ายนะคะ คุณยายจะขึ้นผ้าป้ายก่อนค่ะพวกโอ้ยพวกผ้ามือสอง พวกตัดสำเร็จค่ะ เอวตัวนี้เอวสามสี่นะคะสามสามสามสี่ค่ะ ตอนนี้ตัดสำเร็จเลยนะคะ เพราะว่า คนที่คุณยายซื้อมาคนตัวใหญ่นะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะคนตัวใหญ่ตัวอ้วนค่ะ ตัวใหญ่กว่ายายค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนนี้คุณยายก็ยัง มันเป็นเชือกเชือกเชือกแบบนี้ค่ะเชือกสำหรับ มัดมา ค่ะเป็นป้ายเหมือนกันนะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทนะคะเป็นผ้าไหมมือสองค่ะ นิ่มทุกผืนสวยทุกผืนนะคะค่ะเป็นมีเชือกมัดนะคะ เชือกมัดแบบนี้คุณยายก็ยังไม่เคยทดลองนะคะ แต่แต่มีเชือกไว้แบบนี้ค่ะเชือกสำหรับมัดนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะนิ่มทุกผืนนะคะ ค่ะผ้าไหมมือสองนี่จะนิ่มนะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ เป็นไหมมือสองนะคะตัดสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เอวประมาณสามสองนะคะ เพราะว่าคุณยาย ค่ะเขาใส่เสื้อ เบอร์สี่สองค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะ คุณยายวันนี้ได้ผ้ามาน้อยค่ะคุณยายไปหาผ้าก็ฝนตกค่ะ ทั้งคุณยายก็ไม่ค่อยสบายด้วยฝนตกก็เลยคุณยายก็เลยได้ผ้าวันนี้ผ้ามือสองค่ะได้มาน้อยค่ะ นี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทนิ่มสวยนะคะนิ่มพลิ้วค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะช่องทางน้ำไหลแต่เขาทอแบบเขาบอกว่าทอแบบหยาดสายฝนกระจายค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะคลิปนี้คลิปห้าร้อยบาทมีนิดเดียวค่ะคุณยายแบ่งเป็นคลิปเป็นคลิปนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะเปิดซื้อมาขายไปค่ะ ค่ะไม่ได้ไปต่อไปรองจากมือพ่อค้าคนกลางนะคะคุณยายทำแบบครอบครัวค่ะ คุณยายเป็นคนไปหาผ้ากลับมาก็ ลูกหลานช่วยกันซักรีดค่ะ แล้วก็ผ่านการซักรีดแล้วก็คุณยายก็เอา ออกในช่อง YouTube ของคุณยายนะคะ คุณยายรักเป็นช่อง YouTube นะคะไม่ลงหน้าเฟซค่ะคุณยายถามลูกค้าเคยถามมาคุณยาย คุณยายเฟซยายชื่ออะไรค่ะคุณยายเป็นช่อง YouTube แม่บวรลักษณ์ค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์พิมพ์ขึ้นเป็นถ้าจะดูว่าผ้าไหมมือสองก็พิมพ์บอกว่าผ้าไหมมือสองค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองก็ขึ้นนะคะ ค่ะพิมพ์ที่ช่อง YouTube นะคะ นี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้ก็ อาจจะมีตำหนินิดๆหน่อยๆนะคะอาจจะนี่ค่ะเป็นแผล ค่ะราคาห้าร้อยบาทในลูกค้าต้องเข้าใจกับคุณยายนะคะ ค่ะอาจจะมีแผลเล็กๆน้อยๆนะคะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะแต่มันก็หลบได้ค่ะเอาไปตัดกางเกงตัดกระโปรงก็หลบได้นะคะ ค่ะหรือเป็นผ้านุ่งก็รีดไอเราก็อัดผ้ากาวไปก็มองไม่เห็นนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะเพราะว่าเป็นผ้ามือสองค่ะบางผืนก็ไม่มีนะคะบางผืนก็ไม่ค่ะ แต่ผืนก็มันก็ไม่ใหญ่ค่ะแผลนิดๆหน่อยๆนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะเป็นลายโฮนนะคะห้าร้อยบาทค่ะ หมายเลขเกตนะคะ หมายเลขเกตก็ราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะถ้าเป็นลายตาสกอตอย่างนี้ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะ นิ่มทุกผืนสวยทุกผืนนะคะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะสวยงามทุกผืนค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะปตาสกอตนะคะ ค่ะถ้าท่านเรียกท่านจะเรียกว่าปรมหรือสมอนี่แหละคุณยายก็ แต่คนสุรินทร์นะคะคุณยายอยู่ในโซน ไอโซนลาวค่ะคุณบ้านคุณยายเว่าวลาวเว่าวอีสานจ้ะ ค่ะไม่ไม่ได้อยู่ในโซนเขมรนะคะ แต่คุณยายไปหาผ้าฝั่งที่เขาทอค่ะ บ้านของคุณยายก็โซนเขมรจริงอยู่ค่ะเป็นคนเขมรคนสุรินทร์แต่ไม่ไม่ได้ทอผ้าไหมนะคะ มันเป็นบางหมู่บ้านนะคะทอผ้าไหมไม่ได้ทอทั่วไปนะคะ คุณยายใช้เวลาหาอันนี้ผ่านเป็นหลายอำเภอนะคะสามสี่อำเภอนะคะ ค่ะบางอันนี้ก็เป็นสามอำเภอสี่อำเภอนะคะ ค่ะทางบ้านของคุณยาย ไม่ได้ทอผ้าสิ้นค่ะแต่ทอเป็น เป็นผ้า ยกดอกสีธรรมชาตินะคะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขเจ็ดนะคะค่ะ ค่ะก็เรียกว่าปรมสมอไปตัดเสื้อก็สวยนะคะตัดกางเกงก็งามนะคะ ค่ะตัดเสื้อตัดกางเกงให้ผู้สูงวัยค่ะ วันนี้ได้มานิดหน่อยนะคะ เลขยี่สิบห้าค่ะนี่ก็สมอพรมเหมือนกันนะคะราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะพวกนี้ไม่มีตำหนิค่ะถ้าตรงไหนคุณยายผิดพลาดตรงไหนที่มองหาจุดตำหนิไม่เจอก็ คุณยายขออภัยนะคะการผิดพลาดของคุณยายนะคะคุณยายขออภัยค่ะ มันสายตาไม่ดีค่ะบางทีก็ขออภัยด้วยค่ะมันเป็นผ้ามือสองจุดนิดๆหน่อยๆก็อภัยด้วยกันด้วยค่ะเพราะเป็นผ้ามือสองนะคะผ่านการใช้งานมาแล้วค่ะ ราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะจุดนิดๆหน่อยๆก็ขออภัยให้กันนะคะคุณยายขออภัยนะคะเพราะว่าเป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะทางท่านท่านก็ ท่านก็ให้อภัยคุณยายนะคะเพราะว่า บางท่านท่านก็เอาไปตัดแบบตัดเป็นกางเกงหรือตัดเป็น อันนี้ก็อาจผ้ากาวไปก็มองไม่เห็นนะคะ ค่ะนี่ก็สมอปรมนะคะเขาเรียกสมอหรือปรมนี่แหละ ราคาห้าร้อยบาทค่ะ เป็นผ้ามือสองนะคะไม่มีตำหนินะคะ ออกโทนสีม่วงๆนะคะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้าไหมมือสองนะคะแม่บวรลักษณ์วันนี้ขึ้นผ้าไหมมือสองนะคะ เจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะวันนี้ตัวนี้ไม่ได้ คุณยายไม่ได้ติดหมายเลขคุณยายลืมค่ะผ้ามันอยู่ข้างนอกบางทีก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่คุณยายก็คัดผ้าแบบ แบบรีบๆค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ให้กำลังใจคุณยายนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ